สวัสดีครับภาวิน จะไปเที่ยวไหนเหรอ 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 นี่เรานั่งอยู่บ้านนะ นี่ ซื้อคาร์ซีทมาใหม่อีกอันหนึ่ง ที่ สำหรับโตขึ้น อีกหน่อยหนึ่งก็ต้องใช้ ก็เลยซื้อมา อันนี้มันจะใช้ได้ตั้งแต่ 9 กิโลถึง 36 กิโล ก็คือช่วงอายุตอนนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าเราก็มีอยู่อีกอันหนึ่งอยู่แล้ว คือภาวินเนี่ยเขาก็ยังแบบ หลับในรถอยู่ใช่ไหม เราก็จะมีอันที่ เอนนอน ที่มันสำหรับเด็ก อันนี้มันเป็น สำหรับโตขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็คือไว้ใช้ฉุกเฉินได้สมมุติว่า เรามีเพื่อนมาหาแล้วเพื่อนจะไปข้างนอกแล้วเราแบบ เราจะเอาลูกไปด้วย แล้วก็เอานี้ไปใส่รถเขาได้ เหมือนเป็นอันเสริม เพราะว่าคาร์ซีทประจำของภาวินจะอยู่ในรถป๊าป๊า เราไม่ได้แบบว่าเอามาเก็บไว้ในบ้านตลอดเวลา เราเอาเก็บไว้ในรถ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะไปรถคันนั้น ไหนอะมาม่าเห็นนี้ อันนี้อะเนี่ยกิจกรรมของภาวินก็คือเนี่ยชอบเล่น แต่เขาใส่ไม่เป็นหรอก เล่นล็อกอะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้าถอดออก ดึงเข้าดึงออกเงี้ย ปิดฝาอย่างเงี้ยภาวินชอบ อันนี้ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะส่งถึงบ้านเลย เอ้ยไม่ถึงบ้านสิ มาส่งที่ ร้านที่เป็นตัวแทนอะ เราก็ ไปเอา ก็คือใกล้ๆบ้านนี่แหละ ถือว่า เป็นตัวเสริมอีกตัว รู้สึกว่ายังไม่ค่อยพอดีนะ เดี๋ยวต้องปรับแต่งหน่อย ตรงหัวมันสูงไป เดี๋ยวจะต้องดึงลงมาหน่อย คือว่าอันนี้จริงๆแล้วมันรองรับเด็กโต ขึ้นไปเลย น่าจะแบบ 3-4 ขวบขึ้นไปอะ แต่คือเด็กเล็กก็นั่งได้ เขาก็จะมีเนี้ย เบาะในเสริมเห็นไหม สำหรับเด็กเล็ก รู้สึกช่วงหัวมันจะ สูงไปหน่อยเดี๋ยวเราต้องปรับลงมา แต่ถ้าเป็นเด็กแรกเกิดนั่งไม่ได้นะต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง ตกนะคะตกนะคะเอาแขนออกมาก่อนค่ะเอาแขนออกมาก่อนค่ะ โอ้ยโอ้ยตกตกตกโอ้ยตก เอาแขนออกมาก่อน ลูกรักดูแม่ก่อนดูแม่ก่อน เนี่ยขี้แงเนี่ยขี้แง ทำอะไรอะทำอะไร เอาเดี๋ยวต้องติดแขนแล้วก็ แขนหักกันพอดี เอาหนึ่งสองสาม จะขึ้นหรือจะลงแล้วก็ตัวเองเป็นคนลงมาเองอะน่ะ อันเนี้ยยืนเล่นตรงนี้ยืนเล่นตรงนี้ได้ไหมอ่ะยืนเล่นตรงนี้ได้ไหมยืนเล่นตรงนี้ได้ไหม ยืนเล่นตรงนี้ ทำไมอะหนูเอาใจไม่ถูกแล้วนะ ภาวินคนเราไม่สามารถได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลูกยังเล็กอยู่ลูกก็ยังใส่ไม่เป็น แล้วลูกจะใส่ให้เป็นได้ยังไงอะฮะ หืม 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 ก็ใส่ไม่เป็นน่ะใส่ไม่เป็นก็เป็นแบบนั้นนะก็ต้องฝึกไง หืม มานั่งเก้าอี้แทน ก็ล้มอีกอ่ะ มันนั่งท่านั้นกันเหรอนะเขานั่งกันแบบนั้นแล้วเก้าอี้ ห้องนี้ก็อีกห้องหนึ่งของ โอ้ยเดี๋ยวไง ทำไมอะลูกทำไมไหนดูเล่นกีตาร์หน่อยเล่นกีตาร์ ไหนบล็อกบล็อกอะบล็อกบล็อก บล็อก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 อยู่ไหนวะห้องนี้มีบล็อกบล็อกป่ะ ไหนดูที่ห้องนี้บล็อกบล็อกกับช้างน้อยช้างน้อยมีไหมช้างน้อยอะ บล็อกบล็อกกับช้างน้อยอยู่ไหน ไหนบล็อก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 หาภาวินหน่อยเร็วภาวินหาบล็อกบล็อกเจอไหม ไหนบล็อกบล็อกอะเจอป่ะ โอ้โห เออบล็อกบล็อกแล้วหนูจะไปไหนอะลูก ไม่มีใครอยู่แล้วป๊าป๊าไปทำงานแล้วลูก ภาวิน มาค่ะ เอาบล็อกบล็อกไปไหน โอ้โหขาเปลี้ย ไปละ bye bye ละภาวินงองแง ของจากแคมปิ้งเรายังเก็บไม่หมดเลยเนี่ย ได้ผ้าไปซักมา อีกกล่องหนึ่ง พอไปแคมปิ้งต้องเอาผ้าปูที่นอนอะไรพวกนี้ไปเอง ผ้าเช็ดตัว <laughs> ทำไมบล็อกมันหงายเงิบงั้นอ่ะ ใช่เหรอ เล่นอย่างนั้นเหรอ ไหนเลื่อนเลื่อนเลื่อน วันนี้ภาวินนอนกลางวันไป3 ชั่วโมง สุดๆอ่ะ วันนี้ตื่น6:30มั้งเมื่อเช้า 6:40ตื่นกินนม เล่นพักหนึ่งก็ลงมากินอาหาร กินไอ้เส้นพาสต้า กินไก่ กินไข่ตุ๋น กินนม นมจืดอะ กินขนมปัง โอ้คุณเธอยัดแหลก อิ่มจัดเลย แล้วพอ10 โมงกินนมอีกขวดหนึ่งหลับ หลับยันบ่ายโมง สุดยอดเขาเลย 3 ชั่วโมง แล้วตื่นมาหิวอีก ก็กินอีกกินเหมือนเดิมนั่นแหละ กินของเราทำไว้หลายมื้อ กินโหยัดใหญ่ กินแล้วก็มานั่งเล่นเนี่ย บ่าย 2เดี๋ยวสักพักก็หากินของว่างอะไรนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวก็กินอาหารเย็นเนี่ย กินทั้งวันภาวินเนี่ย นมก็จะได้กินตอนก่อนนอน ตอนเช้า แล้วตอนกลางวันบางครั้งก็กิน บางครั้งก็ไม่กิน อ๋อ มันจะมีตอนช่วงก่อนนอนกลางวันใช่ไหม ก่อนนอนกลางวันก็จะกิน ก็บางครั้งอาหารก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ อาหารไม่ครบหมู่ กินมันมีนมผงกับ อาหารที่นี่เขาจะเรียกว่า เกรด มันเป็นอะไรอะ มีเฉพาะที่สวีเดนอะ จะเป็นอาหารเสริมที่มี2ชนิด ทำเป็นแบบผสมน้ำกินเหมือนข้าวก็ได้ หรือถ้าเด็กไม่กินแบบนั้นก็ทำเป็นผสมน้ำชงเป็นนมก็ได้ มันจะเป็นเหมือนข้าวโอ๊ต ผสมธัญพืช ผสมวิตามิน ผสมนมนั่นแหละ กินมันก็จะอยู่ท้อง มากกว่ากินนมอย่างเดียว ก็ภาวินก็กินหลายอย่าง กินเสริมหลายอย่าง อันนี้ก็เมื่อวาน วันก่อนก็ภาวินอายุ10เท่าไหร่15 เดือน1 ขวบกับ3 เดือน ก็ดูโตแล้วนะเนี่ย พอเดินได้แล้วก็ดูแบบโตเลยอะ ตอนยังเดินไม่ได้ยังดูแบบ ยังดูเหมือนช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ พอเดินได้แล้วก็ สนุก เหมือนโตเลยอะเหมือนโตเลยใช่ไหมไหนภาวินสระผมทำไง เออไม่ใช่สระผมเอาสระผมอะแล้วทาครีมอะลูกทาครีม ทาครีมทำไงไหนทาครีมให้แม่ดูหน่อยเออทาครีมกับสระผมไม่เหมือนกันเลยอะ อารมณ์ดีแล้วเหรอ อารมณ์ดีกลับมาเล่นนี้เหมือนเดิม อารมณ์ดีกลับมาเล่นนี้เหมือนเดิม เนี่ยเขาจะชอบเล่นเวลานั่งคาร์ซีทอยู่ไอ้บนรถเขาก็จะจับตลอดเวลา อย่างเวลานั่งรถเข็นนะ มันก็ต้องใส่เข็มขัดด้วยใช่ปะ ถ้าแกะเข็มขัดปุ๊บ ภาวินไม่ยอมลงจากรถเข็นเลย วันนี้แดดออกไปเล่นตรงไหนดี เห็นแดดออกอย่างนี้คืออากาศหนาวแล้วนะเนี่ย อากาศเปลี่ยน จะเข้าฤดูใบไม้เขาเรียกอะไร ใบไม้ร่วง มันกำลังจะ ปรับอากาศ จากร้อนค่อยๆ เย็นลง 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 แล้วก็ไปเป็นหน้าหนาวช่วงปลายปี Hello อุ๊ย คิ้ว เนี่ย คนตกเตียงเนี่ยดูที่คิ้ว เดี๋ยวดูคิ้วหน่อย ไหนมามาดูคิ้วหน่อย มามาดูคิ้วหน่อย ดูคิ้วหน่อย คิ้วแดงๆ เหินมาเลยค่ะ ตกเตียง บินล่วงมาเลยอะทำท่าแบบนอน นอนคว่ำอะแล้วไหล แล้วค่อยๆคลานคลานคลานไหล ขอบเตียงแล้วค่อยๆไหล วืดลื่นไปเลย จริงก็ตกไม่แรงหรอก แต่ก็ หน้าคว่ำนะคะ มีการโป๊กเล็กน้อย ลูกผู้ชาย พอละ มาม่าไปละ เฮโดก่อน เฮโดละ มาม่าจะวางละ นะมาม่าจะเก็บของแล้วเนี่ย ห้องนี้รกมากเลย ของพี่วินทั้งนั้นเลย อ่ะพาวินจะนั่งนี่เหรอ จะนอนนี่เหรออะจะนอนนี่เหรอ ผ้านี้ไม่ได้ เล่นหลายวัน อยู่ข้างล่าง ผ้าปูผ้าห่มผ้าปูนั่งลงนั่งเล่นใช้ได้หมด นี่อะไรอ่ะ นี่ช้าง นี่ช้างอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรเยอะ ลายแบบมั่วซั่วมาก มีจุ๊บช้างด้วยเหรอ อันนี้ก็ช้างอะช้าง Elephant นี่ kanin มามาเจอ kanin กระต่าย นี่ตัวอะไรอีกตัวอันนี้ไม่ค่อยมีเยอะ อันมีเยอะมีอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบน แล้ว elephant หรือ elephant แล้วนี่อะไร นี่อะไร อุ๊ย นี่อะไร นี่ตัวอะไร ไม่มีบล็อกบล็อกเลยอะไม่มีบล็อกบล็อกใช่บล็อกบล็อกปะเนี่ย ดูไม่ออกเลย ไม่ใช่บอกบอกอะ ไปแล้วมามาไปแล้วลูก โอเค เฮเดอสวัสดีครับ